เอาละครับ กลับมาต่อกันใน EP ที่ 12 นะครับกับเกม No Man's Sky นะครับ มาในเรื่องหลักกันต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูบนยานดีกว่า เพราะว่าข้างนอกเนี่ยอุณหภูมิมันเริ่มจะหนาวเย็นแล้วนะครับ มาดู quest ภารกิจกันต่อครับ quest ภารกิจต่อไปนะครับที่ผมจะเริ่มทำเนี่ยก็คือในเนื้อเรื่องหลักนะครับ จะเป็น quest ภารกิจที่มีชื่อว่า Pattern in Time ครับ ก็ตรงนี้อ๋อโอเค ผมพอจะจำได้แล้วว่าภารกิจนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่ค่อนข้างจะยาวครับ ก็ไม่พูดทำเพลงเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับ quest ภารกิจตอนนี้นะครับให้เราเนี่ยไป หาเผ่าไวคีนครับ ก็น่าจะเป็นร้านในการทำแผนที่ครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ยเข้าไปที่ Space Station นะครับ เรายังไม่รู้ว่าที่ดาวเคราะห์ระบบดาวเคราะห์แห่งนี้เป็นของอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนเป็นของชาวเก๊กนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาระบบดวงดาวที่เป็นของไวคีนครับ โอเค ตรงนี้ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเพราะว่า เหมือนว่าเราเนี่ยจะต้อง ออกไปยังอวกาศก่อน แล้วก็เปิด Galaxy Map มาครับ ไม่แน่ใจว่าเขา pin เรียกว่าภารกิจไปแบบเรียกว่า speak เร็วแล้วเปล่าว่าเราจะต้องไปที่นี่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ quest ภารกิจที่เราจะต้องไปอัปเดตกับนาดาเนี่ยผมขอข้ามไปเลยละกัน เพราะว่าQuicksilver สำหรับผมรอบนี้อาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆเราเข้าไปฟาร์มอีกทีนึงละกัน โอเค ก็ตรงนี้มาเปิด Galaxy Map มานะครับ เราก็ขอดูก่อนว่ามันไกลหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นระบบดวงดาวที่เราเคยไปแล้วหรือเปล่า ฟืบ ไม่ใช่อันนี้เป็น Galactic Core ครับ เราต้องการจะไป ตรงนี้นะครับ โอเค เป็น ดาวเคราะห์ที่เรายังไม่เคยไปนะครับ เราก็เป็นระบบดวงดาวที่มี quest เสริมด้วย ซึ่งผมจะขอ เรียกว่าข้าม quest เสริมไปก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นไปเจอกันที่จุดเป้าหมายครับ ไปเจอกันที่ Space Station นะครับ เอาละครับมาเรียบร้อยครับมาถึง Space Station ที่ว่าแล้วนะครับก็ในเรื่องคร่าวๆตอนนี้ครับเนื่องมาจากว่าใน EP แล้วเนี่ยเราได้คุยกับนาวไปนะครับ เราก็เหมือนนาวเนี่ยจะสังเกตสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นใน ระบบจักรวาล คือต้องบอกว่าเป็นระบบจักรวาลโลกนี้เลยนะครับ หรือระบบกาแล็กซี่ที่นี่เนี่ยมันมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นครับ เขาก็เลยบอกว่าให้เราลองมาคุยกับไวคีนดู เพราะว่าไวคีนนะครับเป็นเผ่าโบราณเนี่ยอาจจะรู้จักอะไรอาจจะรู้บ้างนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเราเนี่ยจะดำเนินเรื่องมาถึงตรงนี้ก็คือเราจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นในอดีตเป็นประวัติศาสตร์ที่แบบเลวร้ายมากๆครับไวคีนเนี่ยจะเป็นหนึ่งในที่เราดูภายนอกนะครับเป็นเผ่าพันธุ์นักรบครับเราก็อาจจะดูแล้วเหมือนว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใช้กำลังเผ่าพันธุ์ที่รุนแรงนะครับแต่จริงๆแล้วในอดีตเนี่ยไม่ใช่เลยครับต้องบอกว่าไวคีเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นนักรบจริงครับแต่ว่าเขาเป็นนักรบผดุงความยุติธรรมนะครับก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวในเรื่องที่เราจะได้รู้ต่อไปเนี่ยคือเขายังไม่ยอมเล่าให้เราฟังตอนนี้นะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องทำการพิสูจน์ตัวเองก่อนโดยการไปเอาหนังสือบันทึกนะครับของ ผู้นำคนเก่าของไวคีนะครับมานะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยมันชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราจะน่าจะได้เห็นใน item นะครับชื่อ item โอเคชื่อเฮิร์ครับก็จะเป็นเหมือนกับผู้บังคับบัญชาหรือผู้บัญชาการสูงสุดเลยชื่อเฮิร์กนะครับโอเคก็ตรงนี้เนี่ยเขาถึงจะสามารถเล่าให้เราฟังได้นะครับคืออย่างน้อยเนี่ยอยากจะฟังเนี่ยเราต้องทำการพิสูจน์ตัวเองก่อนนะครับแล้วก็จุดที่เราจะต้องไปครับอยู่ที่นี่หรือเปล่าโอเคอยู่ที่ระบบดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดเป้าหมายแล้วกันเพราะว่าใน EP นี้เนี่ยค่อนข้างจะยาวมากๆครับผมจะพยายามรีบเล่นให้จบภายใน1 EP นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเพราะฉะนั้นไปเจอกันที่จุดเป้าหมายนะครับ โอเคครับมาถึงเรียบร้อยนะครับอ๋อผมมองเห็นไกลๆเลยอยู่ตรงนู้นนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเป้าหมายของเราจะเป็นโบราณสถานนะครับโบราณของ เผ่าไวคีเลยนะครับเพราะว่าเราจะต้องมาเอาเหมือนกับบันทึกผู้นำสูงสุดของเขานะครับแล้วก็เอาไปคืนให้กับ คนทำแผนที่ในเผ่าไวคีเมื่อสักครู่นี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเมื่อเราทำการหยิบแล้วเนี่ยมันจะมี Sentinel ออกบุกออกมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ถ้าเราเจอ Sentinel ผมจะทำเหมือนเดิมเลยก็คือหนีนะครับหลบซ่อนหนีเลยแต่ว่าแนะนำว่าถ้าเราเจอ Sentinel อย่าหลบขึ้นยานนะครับเพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ เราจำเป็นจะต้องทำการสู้กับ Sentinel ในรูปแบบยานมากยิ่งขึ้นครับโอเคอ่ะผมขี้เกียจเก็บคำศัพท์ละไอ้นี้เลยแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่าตรงนี้หรือเปล่านะครับปึ๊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 บตรงนี้ผมบอกข้ามไปเลยนะครับมันจะเป็นพวกบันทึกนะครับอันนี้เราต้องไปคุยผมเข้าใจว่ามันคือดวงวิญญาณของเฮิร์กหรือผู้นำสูงสุดของไวคีหรือเปล่านะครับโอเคก็ตรงนี้เมื่อกี้มันให้เราเลือกทำการคุยกับไวคีน ทั้งหมด3รอบหรือเปล่าโอเคเรียบร้อยครับปึ๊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 บ แล้วก็ได้มาเรียบร้อยครับไวคีนแท็บเล็ตนะครับ จริงๆด้วยนะครับเจอหรือเปล่าเจอ Sentinel จริงๆด้วยเพราะฉะนั้นขุดหลุมนี้ครับปึ๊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 บ โอเค เมื่อเราหลบปุ๊บเนี่ย Sentinel ก็หายไปทันทีครับแล้วก็ quest ภารกิจคือให้เอาหนังสือเล่มนี้ไปคืนนะครับเอาทางออกอยู่ไหนวะ โอเคอยู่นู่นนะครับเหมือนมันยังอยู่บนหัวผมอยู่เลยเนี่ย ไม่เป็นไรยาเราอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปเลยปั๊บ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 อย่างรวดเร็วครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเอาหนังสือเล่มนี้นะครับกลับไปคืน ตัวทำแผนที่ไวคีนเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในการเล่าเรื่องของไวคีนกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับมาเมื่อเรามาถึงครับก็ไปคุยกับคนทำแผนที่นะครับหรือคนขายแผนที่เนี่ยคนเดิมเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เนื้อเรื่องของผมเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะๆสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอาเท่าที่พอจำได้แล้วก็ผมขี้เกียจแปลใหม่ละขี้เกียจมานั่งอ่านนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเท่าที่จำได้นะครับเริ่มแรกเนี่ยเหมือนพอเราเอาแท็บเล็ตมาคืนนะครับ ให้กับตัวไวคีนคนนี้เนี่ยเขาก็โอเคเรียบร้อยตอนนี้เนี่ยนายได้รับความไว้วางใจนะนายอยากรู้อะไรล่ะถามมาได้เลยเราสามารถเลือกถามได้นะครับก็ตรงนี้ผมคิดว่า เราน่าจะไม่ได้ถามข้อมูลทั้งหมดนะครับเราจะถามได้แค่บางอย่างเท่านั้นเราก็เหมือนประมาณว่าเราจะได้รู้บางสิ่งบางอย่างครับก็คือ ในการคุยรอบแรกนะครับกับไวคีเนี่ยสิ่งที่เราจะได้รู้คือเรื่องพื้นฐานทั่วไปครับเกี่ยวกับพวก Sentinel เกี่ยวกับพวก Atlas ต่างๆครับทีนี้มันก็เลยถูกโยงไปครับว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือ ตัวสิ่งที่เรียกว่า nanite ครับ nanite cluster ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นของเหลวที่อยู่ในระบบของพวก Sentinel หรือ Atlas นะครับแล้วก็ในตัวของ Korvac เนี่ยมีสิ่งนี้ด้วยครับทีนี้นะครับเหมือนกับพอเราคุยไปสักพักนึงเนี่ยไวคิงก็เฉยๆไม่อยากจะพูดหรือว่าเล่าเรื่องนี้ละเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราจะต้องไปทำการสืบหากันต่อนะครับโดยที่ตอนนี้เราติดถึงเรื่องของเหลวที่ชื่อว่า Nanite Cluster ครับเพราะฉะนั้นคนที่จะตอบคำถามนี้ได้นะครับก็คือคอแวกนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีเหตุผลครับว่าทำไมไวคีเนี่ยเขาถึงไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้เกี่ยวกับพวกคอแวกแล้วก็ชาวเก๊กครับโอเคเราก็จะได้รู้ต่อไปครับหลังจากนี้นะครับ quest ภารกิจของเราอ่ะก็คือให้เราเดินทางไปสืบหาเรื่องนี้กับชาวคอแวกครับก็จะทำคล้ายๆเดิมเลยเอายานผมอยู่ไหนวะ จะทำคล้ายๆเดิมเลยครับก็คือเดินทางไปยังระบบดวงดาวที่เป็นของชาวคอแวกครับเราก็ไปคุยกับชาวคอแวกที่อยู่ในร้านทำแผนที่นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่า quest ภารกิจมันอัปเดตโอเคอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างนี้อย่างที่บอกไปนะครับเราอาจจะพอรู้มาอย่างหนึ่งปุ๊บเนี่ยตัว quest ภารกิจ Space Anomaly เนี่ยมันจะให้เราไปทำการอัปเดตเรื่องราวต่างๆกับนาดาครับผมจะขอข้ามไปเลยอย่างที่บอกไปนะครับเพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราจะทำเหมือนเดิมครับคือเราจะเข้าไปยัง Galaxy Map นะครับเราก็ดู quest ภารกิจว่ามัน pin ไปที่ไหนครับเราเคยไปหรือยังถ้ายังไม่เคยไปผมจะกระโดดไปแต่ถ้าเคยไปแล้วผมก็จะใช้ประตู teleporter นะครับในการ warp ไปโอเคเนี่ยมันชอบ pin กลับมาที่ Space Anomaly ผมขอข้ามไปเลยนะครับโอเคมาดู Galaxy Map นิดนึง เป็นระบบดวงดาวที่ เรายังไม่เคยไปครับเพราะฉะนั้นไปเจอกันที่จุดเป้าหมายครับเราก็ตรงนี้ที่ Space Station เหมือนเดิมนะครับ มาครับมาชาวคอแวกเหมือนเดิมนะครับก็เป็นร้านขายแผนที่เหมือนโอ้ผมเพิ่งสังเกตเห็นโอ้สี แดงฉาน มา แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับเมื่อเราไปคุยเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมเล่าให้เราฟังครับเพราะว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับกับชาวคอแวกนะครับไอ้ที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้กับไวคีเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันครับแต่ว่ารอบนี้เหมือนว่าเราจะต้องไปเอาบันทึกหรือว่าต้องฟังบันทึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอาจจะยากสักนิดนึงสำหรับ quest ภารกิจนี้ผมจำได้เลยว่าหลายๆรอบที่ผมเล่นมาเนี่ยหาไม่เจอนะครับอ่ะมา quest ภารกิจ pin ไปยังอยู่ตรง น่าจะอยู่ในระบบดวงดาวโอเคเพิ่งจะ ชี้พิกัดนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับเพราะฉะนั้นในนี้จริงด้วยนะครับเป็นเหมือนกับบันทึกนะครับ Fragment Memory ซึ่งค่อนข้างจะหายากสักนิดนึงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดเป้าหมายเลยนะครับปกติแล้วเดี๋ยวผมขอ เล่าให้ฟังถึงจุดเป้าหมายก่อนละกันปกติแล้วเนี่ยจุดเป้าหมายที่ผมเล่นมาหลายๆรอบเนี่ยคือมันอาจจะเป็นการสุ่มนะครับแต่ว่าหลายๆรอบที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะชี้ไปที่จุดที่มันอยู่ใต้น้ำครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แนะนำว่าถ้ายังไม่มีระบบป้องกันภายใต้น้ำหรือพวกถังออกซิเจนเนี่ยแนะนำว่าหามาเติมก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะต้องมีการดำน้ำแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็น สิ่งที่เสริมถูกเข้ามาครับถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้นะครับเรามีการช่วยอาร์เทมิสครับอาร์เทมิสเนี่ยจะติดต่อกลับมาครับว่าเหมือนตอนนี้เขาอารมณ์เย็นขึ้นแล้วนะครับเราก็เหมือนประมาณว่าเขาจะเล่าความฝันบางอย่างครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีผลด้วยนะครับถ้าจำกันได้ครับว่าถ้าก่อนหน้านี้เราเลือกที่จะโกหกหรือบอกความจริงกับอาร์เทมิสเนี่ย ตัวบทสนทนารอบนี้จะมีผลด้วยนะครับก็ผมไม่ซีเรียสอะยังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราเลือกเป็นพูดความจริงไปเราก็อาร์เทมิสรู้สึกโกรธนะครับรู้สึกเหมือนกับหงุดหงิดที่ว่าทำไมถึง จับเขามาขังไว้ใน แบบจำลองเสมือนหรืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ผมลืมไอ้นี้บอกไปนะครับว่าบทสนทนาของชาวไวคีเนี่ยมันจะมีให้เราถามเกี่ยวกับเลข16ด้วยซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเลข16คืออะไรครับส่วนข้อมูลของชาวฝั่งคอแวงเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้รู้ต่อไปนะครับโอเคตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเจอกันที่จุดเป้าหมายเลยละกันเพราะว่าอาจจะต้องมีการหาสักพักหนึ่งเลยไม่แน่ใจว่าจะหายากหรือเปล่าด้วยนะครับก็เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะครับ เอาละครับขอตัดกลับมาตรงนี้นะครับแม่จริงๆไม่ต้องตัดไปก็ได้นะครับเนื่องจากว่า <laughs> อัปเดต patch ใหม่นะครับน้ำมันใสปิ้งเลยนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้เลยว่าจุดเป้าหมายของเราเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนมันจะมีเป็นคล้ายๆกับสิ่งก่อสร้างหรือว่าโรงงานที่ถูกทิ้งร้างอยู่ใต้น้ำนะครับผมกำลังหาที่จอดอยู่ว่าใกล้สุดเหมือนว่าตรงนี้เราน่าจะจอดไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้นตรงนี้น่าจะใกล้สุดครับก็จอดที่มันใกล้สุดนี่แหละ เร็วๆๆได้ไหมได้ไหม ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เหลี่ยมนิดนึงเหลี่ยมนิดนึงได้ไหมเราไม่มีโอเคเราไม่มี เทคโนโลยีในการจอดยานบนผิวน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีนี้ครับเอาใกล้สุดแหละผมยังไม่ได้ทำการนี้เลยเพราะว่ากะว่าจะเปลี่ยนยานใหม่นะครับแล้วก็จุดเป้าหมายโอ้มันมีตรงนู้นเหรอเนี่ยมองไม่เห็นโอเคงั้นก็ดำน้ำไปเลยครับเราเห็นแล้วว่ามันอยู่ตรงนู้นใช่ไหม เอ้ยอย่าบอกนะว่าไม่ใช่ ใช่สิใช่สิ ไม่ใช่เหรอโอเคถ้าไม่ใช่นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าอ้าวนี่ไง มันใช่สิมันใช่สิ โอเคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมมี ถังออกซิเจน1ถังครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะครับเปลี่ยนปืนเลยนะครับตรงนี้ให้เป็นตัว ปืนในรูปแบบการโจมตีครับเพราะว่าเราจะได้เจอกับ monster ที่อยู่ใต้น้ำที่น่ากลัวมากครับคำเตือนครับวิธีการคืออย่าไปใกล้มันนะครับเพราะว่ามันจะเปิดตาออกมาวิธีการคือให้เรารอมันเปิดตามาโดยที่ค่อยๆขยับเข้าไปใกล้มันครับเราก็ทำการยิงมาในตอนที่มันเปิดตานะครับปุ๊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 บโอเคเรียบร้อยครับ มันจะมีอยู่2ตัวถ้าผมจำไม่ผิดนะครับให้เราทำการว่ายวนก่อนที่จะเข้าไปด้านในครับไม่งั้นเนี่ยผมเคยเจออยู่รอบหนึ่งก็คือเราเข้าไปทำการค้นหาหลอกนะครับแต่ว่ามันจะติดบั๊กคือไอตัว monster เนี่ยที่มันอยู่ด้านนอกเนี่ยมันจะเรียกว่าดูดเราทำให้เราอ่ะไม่สามารถออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเคลียร์ให้เรียบร้อยโอเคตกใจหมด ปึ๊บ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 เดี๋ยวโอเค โอ้ แม่ เดี๋ยวผมขอเติม กระสุนก่อนเมื่อกี้ มามามาปัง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 เรียบร้อย เมื่อกี้ผีผลาไปนิดนึงครับ มาเรียบร้อยนะครับ เมื่อเคลียร์เสร็จเรียบร้อยก็ ไปมีอีกไหมน่าจะไม่มีแล้ว เข้าทางด้านเมื่อกี้นะครับ มีทางเข้าทางเดียว มันมีบางตัวเนี่ยผมเคยเจอนะครับ อยู่ด้านบนเลยนะครับ <laughs> แล้วไอ้ตัวนั้นแหละที่มันทำให้ผมติดบั๊กก็คือเมื่อเราไปอ่าน log ด้านในเนี่ย มันจะดูดเราจากทางด้านบนเลย ด้านในนี้น่าจะไม่มี monster ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมขอเติมออกซิเจนนิดนึงครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับทำการ เรียกว่าเอา log ออกมาครับ มันจะเป็นบันทึกที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นบันทึกของคิดว่าน่าจะเป็นเผ่าคอแวกนั่นแหละที่อาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างนะครับ แล้วก็มาบันทึกตรงนี้ไว้ เราเอาบันทึกตรงนี้ออกมาครับ น่าจะได้เป็นโอเค ได้เป็น Divergent Cube ออกมานะครับ แล้วก็เอาตัวนี้แหละที่ไปคืนให้กับอะไรเนี่ย ของได้เป็นภาษามาครับ แล้วก็ยานของเรานะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมกลับไปเจอกันที่ Space Station ครับ เพราะว่าจะได้เอาไอเทมไปแสดงให้กับชาวคอแวกได้รู้นะครับว่าโอเคเราเนี่ยไปเอามาเรียบร้อยแล้วนะ มาครับมาก็กลับมาที่เดิมนะครับ เอาของมาให้กับคอแวกคนนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะได้รู้ในเรื่องทางฝั่งของคอแวกแล้วก็รู้เหตุผลที่ว่าทำไม ไวคีนถึงไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ครับมาแต่ก็เราก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายเท่าไหร่ครับเพราะว่าเหมือนเดิมเลยคือสิ่งที่เราจะได้รู้มันจะเป็นเหมือนกับคำถามที่เราต้องเลือกถามครับ ตรงนี้เนี่ยแนะนำนะครับว่าถ้าสมมติว่าเกิดใครอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอยากรู้ในเรื่องเนี่ยลองหาศัพท์ไทยมาลองลงดูนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่รู้นะครับว่าศัพท์ไทยเนี่ยเขาแปลครอบคลุมทุกประโยคหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เคยได้ลอง test ลองใช้ดูนะครับ มันจะมีข้อเสียนิดนึงของศัพท์ไทยคือ ต้องบอกว่าบางทีแล้วเนี่ยตัวเกมมันจะมีอัปเดตบ่อยครับแล้วก็ศัพท์ไทยเนี่ยอาจจะต้องรอสักนิดนึงสำหรับคนที่ใช้ศัพท์ไทยนะครับเรื่องของการที่เพิ่งจะถูกปล่อยอัปเดตออกมาอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเราก็จะถามถึงเรื่องของ Nanite Cluster Nanite Cluster เนี่ยมันคือตัวเดียวกับ nanite ที่เราได้เก็บได้นะครับหรือว่าสามารถหาได้นั่นเอง มันก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับสิ่งที่เป็นแหล่งพลังงาน หรือว่าของเหลวที่อยู่ในพวกชาวคอแวกนี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี cutscene เหตุการณ์นะครับที่มันอธิบายให้เราฟังว่า ชาวคอแวกคนนี้เนี่ยเขาเปิดกะโหลกให้ดูแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะมีตัวของเหลวที่สามารถดิ้นได้วิ่งได้อะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นตัวที่เรียกว่า nanite cluster นั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับเนื่องจากว่า สิ่งที่ไวคีนไม่อยากจะเล่าก็คือ เพราะเนื่องมาจากว่าตัว nanite cluster เนี่ยมันมีผลนะครับมันเป็นแหล่งพลังงานเดียว คล้ายๆกับตัวที่อยู่ใน Sentinel นะครับหรือแม้กระทั่งตัว Atlas ครับมันก็เลยเป็นที่มาครับของการที่เกิดสงครามล้างเผ่าพันธุ์นะครับเผ่าพันธุ์ที่ว่านี้นะครับก็คือเผ่าพันธุ์ของคอแวกนั่นเอง ส่วนนะครับไม่น่าเชื่อครับคนที่ล้างเผ่าพันธุ์นั้นก็คือชาวเก๊กนะครับนั่นหมายความว่าชาวเก๊กนะครับออกล่าชาวคอแวกครับเพื่อที่เอาชาวคอแวกเนี่ยมาหลอมละลายเอา nanite นั่นเองครับส่วนไวคีเนี่ยจะเป็นคนที่ช่วยชาวคอแวกก็คือช่วยสู้รบนะครับไม่อยากให้ ชาวเก๊กทำแบบนั้นนะครับ ก็เลยทำการเปิดสงครามสู้กับชาวเก๊กนั่นเอง โอเค ก็ตรงนี้เราขอข้ามไปแล้วกันครับเนื้อเรื่องจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วน เรื่องราวของการ ไล่ล่าพวกชาวคอแวกพวกนี้เนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องไปคุยกับชาวเก๊กอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงนี้เหมือนกับประมาณว่าชาวคอแวกเขาไม่อยากจะพูดถึงครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเลวร้ายมากๆนะครับ คือแทบจะสิ้นเนื้อเรียกว่าสิ้นสูญสิ้นสูญพันธุ์เลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ที่เหลือครับเราก็ต้องไปทำการหาความจริงที่เหลือส่วนที่เหลือนะครับ ซึ่งก็คือตัวต้นเรื่องนั่นเอง เป็นชาวเก๊กครับ ต้องบอกว่าชาวเก๊กในสมัยก่อนเนี่ยไม่เหมือนกับชาวเก๊กสมัยนี้นะครับ ชาวเก๊กสมัยก่อนเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่โหดเหี้ยมมากๆครับ แม้ว่าจะดูตัวเล็กอย่างนั้นก็ตาม หรือว่าดูจากภายนอกนะตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่แบบมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ แต่ว่าในอดีตนั้นไม่ใช่เลยนะครับ เป็นเผ่าพันธุ์ที่แบบโหดร้ายแล้วก็ต้องบอกว่าเขามีเหตุผลครับว่าทำไมเขาถึงต้องตามล่าตามล้างนะครับ พวกชาวคอแวกด้วยนะครับ ก็ตรงนี้อัปเดต Space Anomaly ไม่ไปครับ เราข้ามไปเลย เราไปที่ ชาวเก๊กเลยดีกว่านะครับ ไปปุ๊บ เราเคยไปยังเหมือนเดิมครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ โอเค ยังไม่เคยไปเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับ ไปเจอกันที่ Space Station นะครับ ฝั่งตรงข้ามเลย เอาละครับ ขอตัดกลับมาตรงนี้นะครับ เราเนี่ยเดินทางมาถึงระบบดวงดาวเป้าหมายแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาใน Space Station เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันมีสัญญาณเข้าแทรกเข้ามานะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณเกี่ยวกับ quest ภารกิจในการช่วยเหลือหมู่บ้านหรือตั้งอาณานิคมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำการรับ quest ไว้ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นใน แบบ random นะครับ หลังจากที่เราเล่นเนื้อเรื่องไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะมีการสุ่มเกิดตรงนี้นะครับ ก็รับพิกัดเอาไว้ก่อนครับ โอเคใช่ครับ ดูจากสัญลักษณ์แล้วนะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์ของอาณานิคมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็รับไว้ก่อนยังไม่พร้อมครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมค่อยทำ EP แยกไป ขอเน้นเนื้อเรื่องหลักไปก่อนนะครับ มาเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เอา quest หลักก่อนเอา quest หลักก่อนโอเค เหมือนเดิมครับ คุยกับชาวเก๊กที่อยู่ในร้านขายแผนที่นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมแหละเขาก็จะไม่ยอมเล่าให้เราฟังเพราะว่านายเป็นใครอ่ะจะมาฟังเรื่องเลวร้ายของเผ่าเราได้ไงเราอ่ะลืมไปหมดแล้วนะ อะไรประมาณนี้นายก็ต้องไปหาเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ยืนยันว่านายเนี่ย ได้รับการ ต้อนรับอย่างดีกับชาวเก๊ก อันนี้รู้สึกว่าเราจะต้องโอเค ผมก็เลยจะบอกเลยว่ารู้สึกว่าเราอาจจะต้องทำการเพิ่มค่าชื่อเสียงของชาวเก๊กนะครับ ให้ได้2ขั้นนะครับ โดยที่ตรงนี้เราจะต้องทำ quest เสริมโอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ quest เสริมเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า quest เสริมมันเหมือนเดิมหรือเปล่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ quest เสริมที่เพิ่มชาวเก๊กนะครับ ก็จะเป็น raid แม่ไป raid ของไป raid ของนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นของ Explorer Guild นะครับไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ไปก่อนละกัน แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับ ผมต้องไปทำอีก2 quest ก็คือ quest นี้แล้วก็อีก quest หนึ่งซึ่งเดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูว่าในเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ ขอตัดกลับมาตรงนี้ครับ แม่เพิ่งจะออกจาก Space Station นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อออกจาก Space Station เนี่ยอพอลโลนะครับยังจำกันได้ครับ ไอตัวที่มันเป็น NPC หัว หลังคาหน้าจั่วนะครับ ก็มาติดต่อกลับมาครับว่ามันจะไปเจอกับแอตลาสหรือว่าเจอแอตลาสแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเราข้ามบทสนทนาไปเลย พอทีนี้พอจบภารกิจพอจบการสนทนากับอพอลโลเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีสัญญาณแปลกๆนะครับ ติดต่อเข้ามาอีกรอบนึงครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะเป็น quest เสริมเหมือนเดิม ซึ่งมันมีการใส่ตัวพิกัดด้วยนะครับ โอเค ภารกิจเสริมนี่ครับจะเป็นภารกิจเกี่ยวกับการ เรียกว่าคล้ายๆกับเดียวกันในการดำน้ำลึกนะครับ ซึ่ง เราจะต้องทำการเรียกว่าไปผจญภัยใต้น้ำทะเลลึกครับตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ทำนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ทำตอนนี้ ที่แนะนำให้ทำเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราจะได้พวกบลูพินเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรือดำน้ำมาฟรีๆครับโอเคเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปทำตัวภารกิจเดิมก่อนนะครับ ภารกิจเดิมที่ทำการเพิ่มชื่อเสียงแล้วนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อนะครับ เอาละครับมาภารกิจที่ 2 เสร็จสิ้นครับแม่2ภารกิจเนี่ยเป็นภารกิจเดียวกันเลยนะครับแค่ทำกันคนละรอบครับแล้วก็เป็นภารกิจเสี่ยงตายทั้งคู่ด้วยนะครับ ไปส่ง quest ครับ ครบไหม โอเคภารกิจต่อไปแค่ฆ่า monster สิ่งมีชีวิต 12 ตัวก็ได้แล้วโอ้ทำไมไม่เอาภารกิจง่ายๆมาให้เราทำเนี่ย เรียบร้อยต่อไปครับ กลับมาคุยกับชาวเก๊กคนนี้ ใช่ไหมโอเคมาเรียบร้อย เพิ่มค่าความสัมพันธ์เรียบร้อยนะครับเพิ่มค่าชื่อเสียงกับชาวเก๊กเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆแล้วกันครับเนื่องมาจากว่าชาวเก๊กนะครับในสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นชนเผ่าที่โหดร้ายมากๆครับเป็นชนเผ่าที่เขาเข้าใจว่าตัวเองเก่งที่สุดแล้วก็อยากจะขึ้นเป็นหนึ่งครับเหมือนกับประมาณว่าบ้าอำนาจแล้วกันง่ายๆประมาณนี้ครับตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพอเขาถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอยากจะมีอำนาจมากกว่าเดิมครับเพราะว่าณตอนในสมัยก่อนเนี่ยทุกเผ่าทุกชีวิตนะครับยอมศิโรราบกับเขาหมดแต่มีอยู่อย่างเดียวครับก็คือพวกแอตลาสนั่นเองนะครับซึ่งทีนี้ครับเขาก็เลยไปเหมือนกับเรียกว่าค้นคว้าวิเคราะห์มาแล้วนะครับว่า nanite cluster ในตัวคอแวกเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานอย่างเดียวหรือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในมิติเดียวนะครับกับแอตลาสเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกวาดต้อนนะครับพวกชาวคอแวกที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยนะครับมาทำการผลักลงไปในหลุมขนาดใหญ่ที่เป็นหลุมเผานะครับซึ่งพอเผาปุ๊บเนี่ยมันก็ได้ของเหลวที่เป็น nanite cluster มาครับเขาก็เอา nanite cluster เนี่ยเป็นการฉีดใส่ตัวอ่อนของชาวเก๊กนะครับซึ่งนั่นหมายความว่า เขาพยายามที่จะสร้างเผ่าพันธุ์เก๊กที่ เรียกว่าเหมือนประหนึ่งว่าอยู่ในมิติเดียวหรือว่าอยู่ในระดับชั้นเดียวกับแอตลาสนั่นเองนะครับทีนี้นะครับก็เรียกว่าจะมี ชาวเก๊กบางส่วนบางคนนะครับต้องบอกว่ากลุ่มเล็กๆเลยที่ไม่เห็นด้วยครับเขาก็เลยทำการหนีครับเราก็ ไปขอความช่วยเหลือจากชาวคอแวกที่ถูกกวาดต้อนเนี่ยนะครับคือชาวคอแวกก็หนีนะครับกระจุยกระจายกันไปเลยแล้วก็ส่วนชาวเก๊กเนี่ยส่วนหนึ่งที่เขาไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้คือมันเห็นว่าโหดร้ายมากเกินไปครับเพราะว่าชาวคอแวกเนี่ยกำลังจะสูญพันธุ์แล้วนะครับเขาก็เลยขอให้ชาวคอแวกเนี่ยช่วยหน่อยเพราะว่าชาวคอแวกเป็นชนเผ่าที่ฉลาดนะครับเราก็มีเทคโนโลยีก็คือเป็นหุ่นยนต์นั่นแหละเปรียบเทียบง่ายๆครับก็ตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยขอให้ชาวคอแวกช่วยทำการผ่าตัดเปลี่ยนพวกเขาเรียกว่าอะไร DNA หรือตัว อะไรบางอย่างที่อยู่ในสมองของชาวเก๊กครับให้กลายเป็นคนที่อบอ้อมอารีไม่โหดร้ายนะครับซึ่งนั่นแหละครับมันเลยเป็นที่มาครับว่าผมเข้าใจว่านะครับไอ้พวกชาวเก๊กที่มันโหดร้ายเนี่ยถูกไวคีนะครับทำการกำจัดสิ้นทั้งหมดเท่ากับว่าจะเหลือเพียงแค่ชาวเก๊กที่ถูก ผ่าตัดเปลี่ยนสมองเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเหมือนกับประมาณว่ามีความอบอ้อมอารีเลยประมาณนี้ทำให้กลายเป็นชาวเก๊กอย่างทุกวันนี้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ส่วน ไอข้อมูลที่ว่า16 16 16เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ารู้หรือเปล่าครับแต่ว่าเรารู้เพียงแค่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ Nanite Cluster ครับโอเคประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมจำในเรื่องคร่าวๆประมาณนี้ได้ครับแล้วก็ไอ้บ่อที่ว่านี้มันจะชื่อว่า First Spawn นะครับบ่อที่เขามีการเผา พวกคอแวกนะครับเอาของเหลวออกมาแล้วก็ทำการฉีกของเหลวเนี่ยใส่ตัวอ่อนของชาวเก๊กครับประมาณนี้เลย ซึ่งชาวเก๊กเนี่ยคนที่เราคุยอยู่ด้วยนี้หรือว่าชาวเก๊กณปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับความอัปยศในอดีตเลยซึ่งขนาดเขาที่เป็นเผ่าพันธุ์เก๊กเองเนี่ยยังยอมรับไม่ได้นะครับก็เลยหนีไป ให้ทำการผ่าตัดนั่นเองโอเคแล้วก็ภารกิจต่อไปจบไหมครับยังไม่จบครับให้เราคุยอ้าวคุยอยู่แปลว่าภารกิจยังไม่อัปเดตนะครับภารกิจต่อไปครับจะเป็น 16/16 แล้วนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องไปคุยกับนาวครับว่าโอเคเราอ่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับในอดีตมาแล้วแล้วก็ได้ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับ 16/16 มาครับแต่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับซึ่งตรงนี้เป็นปริศนาที่เราจะได้รู้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับต้องบอกว่าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยใกล้จะจบแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะตัด EP นี้ไว้ตรงนี้แล้วกันจริงๆอ่ะอาจจะคลิปสั้นนิดนึงครับเพราะว่าผมอ่ะ ตัดเรื่องเกี่ยวกับทำ quest เสริมทำเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ออกไปทั้งนั้นเลยจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเนื้อเรื่องช่วงนี้เนี่ยคือใช้เวลานานมากๆครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวกลับมาต่อกันใน EP หน้าก็แล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับในทีนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ